สวัสดีครับ มาเจอกับท็อปนะครับ วันนี้กับคลิปหวยหุ้นไทยประจำวันที่1นะครับผมเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวหวยหุ้นไทยอาจารย์พิมพ์คิดเลขมาแล้ว แต่ให้ท็อปมาช่วย ลงให้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ หวยหุ้น ไทย เปิด เช้า ช่อง 9นะครับ ตรงนี้ก็ เด่น อาจารย์พิมพ์ฝากไว้เป็น 0 กับ 5 นะครับ ก็จะเป็น2ตัว2ตัวก็จะเป็น เดี๋ยวนะ2ตัวก็จะเป็น5 8 5 9 5 0 5 1แล้วก็5 2นะครับ กันนิดนึงกันเบิ้ลให้เขาด้วยเป็น55นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 0 3 0 4 0 6 0 7นะครับ ก็ ร้อยชอบเป็น 3 กับ 7นะครับ ก็ นี่เลย5 3ผิด3 5 8 3 5 9 3 5 0 3 5 1และ3 5 2หรือ3 5 5กันไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะ เป็น107 ก็เอานี่มาใส่ด้วยก็ได้ครับผม 3 0 3 0 3 3 0 4 3 0 5 3 0 6 แล้วก็307นะครับ305ไม่ต้องเพราะว่ามี350ไปแล้ว นะครับ อีกเซตหนึ่งก็758 759 750 751 752 755อันนี้เป็นแนวทางวางไว้ให้นะครับแต่ เอาไปวิ่งรูดก็ได้นะครับ ตัว0กับ5มันเป็นตัวเด่นนะครับผมแต่นี้ก็ แยกออกมาให้ดูนะครับก็จะเป็น703 704 706 707นะครับโอเคสำหรับ หุ้นไทยชาวช่อง9มีเท่านี้นะครับเด่น05นะครับ137นะครับ ขอบคุณครับ